สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ การใช้งานโทรศัพท์มือถือนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto นะครับ กับหน้าจอรถยนต์นะครับ ว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หกจุดเจ็ด แล้วนะครับ คลิปที่แล้วหรือคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำออกไปนะครับ ก็จะมีมือถือที่ไม่ได้รูทนะครับ มือถือที่ไม่ได้รูทใช้งาน Android Auto เวอร์ชัน หกจุดเจ็ด ดู YouTube นะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับในเบื้องต้น แล้วก็มีก่อนหน้านี้ก็จะมีมือถือที่รูทนะครับ ใช้งาน Android Auto เวอร์ชัน หกจุดหก ก็สามารถใช้งานได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำรีวิวโชว์ให้ดูนะครับว่าแล้วถ้าเป็นมือถือที่รูทแล้วเนี่ยใช้งาน Android Auto เวอร์ชัน หกจุดเจ็ด เนี่ยใช้งานได้ไหมเวอร์ชันล่าสุดณตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนนะครับว่าเครื่องที่เอามานี่นะครับก็รูทแล้วนะครับ เครื่องที่เป็นเครื่องรูทนะครับ ก็เช็ครูทกันก่อนนะครับนะครับ โทรศัพท์มือถือก็รูทแล้วนะครับนี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คเวอร์ชัน Android กัน Android Auto นะครับนะครับ หกจุดเจ็ดจุดหกหนึ่งสอง เก้าสองสาม นะครับก็เป็นเวอร์ชัน หกจุดเจ็ด นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดณตอนนี้นะครับ แอป Android Auto นะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอก็โชว์ไอคอนรูป Android Auto แล้วนะครับ เราก็เข้าไปดูกันนะครับ ก็เข้ามาหน้าแมปแล้วนะครับ เดี๋ยวกดเมนูก่อนนะครับมาแล้วครับ ลอง carstream ก่อนนะครับจะใช้งานได้นะครับ carstream ก็ไปต่อที่ Screen to Auto นะครับ เปิด youtube นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมเช่นเคยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็จะนำความรู้ สาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ สวิตช์นะครับ ใช้งานได้นะครับ มือถือรูท
พัดลมไม่หมุนซ่อมเองได้ไหมมาดูพร้อมกันกับ คนได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับตอนนี้ ว่าขาดหรือว่าช็อตอะไรหรือเปล่านะครับโดยการผมจะใช้นี่นะครับมิเตอร์นะครับปรับไปที่ ขอบแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ประกอบเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กแล้วลองเปิดดูนะครับว่ามันหมุนไหมนะครับเสียบแล้วนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ นี่หมุนแล้วเห็นไหมแกนตอนนี้แกนหมุนแล้วนะโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถอด capacitor
ก็ใช้งานได้นะครับ youtube เอาไปลองทีวีออนไลน์ดีกว่า ครับ เอ เอส พี นะครับ
ไม่มีข้อมูลครับ เราก็จัดสรรไปให้ ก็จัดสรรไปก่อนคู่ขนานกันกับที่กับ หน่วยงานโรงพยาบาลจัดสรรขึ้นมาขอขึ้นมานะครับ แล้วถ้าขอขึ้นมามันไม่มีไปจ่ายไม่มีจำนวนที่เราจัดสรรก็คือก็เอาตรงนั้น
แล้วก็ในฐานของการละเมิดลิขสิทธิ์ของเจ้าของ
อยู่ในช่วงเกิดเหตุพอดี คุณระวีการไปคุยกับพี่สาวของจ่าอู๊ดอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
โอเคนะครับก็ ใช้งานได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับมือถือที่รูทนะครับ ก็เวอร์ชันใหม่ก็ใช้ได้นะครับ นะครับสำหรับมือถือที่ไม่รูทก็ตอนนี้ก็ใช้เวอร์ชัน หกจุดหก ไปก่อนนะครับ เวอร์ชัน หกจุดหก อ่าจากการทดสอบนี้ก็ ในเบื้องต้นนี้สามารถใช้งานได้นะครับเวอร์ชัน หกจุดหก แต่ก็อาจจะมีบางอย่าง อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ บางทีเออปุ๊บยังไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องกดออกแล้วเข้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็ยังใช้งานได้นะครับสำหรับเครื่องไม่ได้รูทส่วนเครื่องรูทนี่นี่สมบูรณ์ปกตินะครับ ก็จะมีแค่ปุ่มตัวนี้เหมือนเดิม เหมือนเวอร์ชัน หกจุดหก ครับที่ที่ว่าเป็นปุ่มเดียวเนี่ยมันไม่สามารถไม่สามารถโชว์ให้มันเป็นปุ่มเดียวแบบเมื่อก่อนได้นะครับพอเราเลือกแบบปุ่มเดียวเนี่ยมันก็มาสองปุ่มนะครับเวลากดค่อนข้างลำบากนี่ผมก็เลยจัดไปเลยสามปุ่มแต่มันมาสี่ปุ่มนะครับตัวเนี้ยตั้งค่ามันแสดงแสดงปุ่มตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้ให้มันเป็นสามปุ่ม แต่มันมาสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ส่วนวิธีทำก็คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ ก็วิธีลงเหมือนเดิมครับ ยกเว้น Android Auto เปลี่ยนเวอร์ชันเป็น หกจุดเจ็ด นะครับ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ขั้นตอนการลงเหมือนเดิมทุกอย่าง เปลี่ยนเวอร์ชันเป็น หกจุดเจ็ด อย่างเดียวนะครับ ส่วนจะเลือก Android Auto เวอร์ชันไหนยังไงให้เหมาะเครื่องของเรา ก็ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ ในช่องผมมีคลิปอยู่นะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวทำคลิปใหม่นะครับทำคลิปใหม่ไป เดี๋ยวดูก่อนว่าเครื่องไม่รูทนี่ ถ้าใช้ หกจุดเจ็ด จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ